สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องรายการดีๆ มีสาระมีความรู้นะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนพฤษภาคมปี 64 กันแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปประเด็นข่าว 3 กลุ่ม 3 รายการนะครับผมนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องเงินเยียวยานะครับ และเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ และเรื่องของเงินช่วยเหลือในการเกิดนะครับ ภาวะการแพร่ระบาดโควิด -19 นี้นะครับผม สำหรับประเด็นแรกนะครับ เรื่องเงินเยียวยา เรื่องเงินเยียวยานี้นะครับ ภายในเดือนพฤษภาคมปี 64 นี้ ทุกท่านนะครับ ก็คงจะเฝ้ารอคอยนะครับ ว่าทางภาครัฐจะออกมาตรการอะไรมาช่วยเหลือประชาชนนะครับผมก็จะได้ข้อสรุปในเดือนพฤษภาคมปี 64 นี้นะครับ ในส่วนที่2นะครับผมเกี่ยวกับโครงการเราชนะที่ก่อนหน้านี้นะครับ ทุกท่านลงทะเบียนผ่าน www เราชนะ .com หรือ อยู่ในส่วนของผู้ที่ทำงานและมีประกันสังคมมาตรา 33 นะครับผม และรวมไปถึงผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มาตรการนี้นะครับต่ออายุไปถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 64 นะครับผม และในส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนพฤษภาคมปี 64 นี้ก็ยังคงได้รับเงิน 200-300 บาทตามที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้นะครับ และรวมไปถึงเงินค่าช่วยเหลือค่าเดินทางนะครับ แล้วก็เงินค่าซื้อแก๊สหุงต้มนะครับ เงินช่วยเหลือเกี่ยวกับเงินคืนค่าน้ำค่าไฟนะครับ และเงินที่ให้เพิ่มเติมนะครับสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และเป็นผู้พิการนะครับผม ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเงินเยียวยา ข่าวเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมที่ท่านอาจจะเฝ้าติดตามรอคอยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ